ขอเป็นปายสักวันนะคะ ต่ายอรทัยโพสต์หลังพบกับนุกธนดล บังเอิญเจอกันที่สนามบินจังหวัดขอนแก่น เป็นความบังเอิญที่แฟนๆฟินกันทั้งวงการแชร์กันสนั่นหวั่นไหวเมื่อสาวดอกหญ้าอย่างต่ายอรทัยโพสต์รูปเจอนุกธนดลอินดี้สุดฮอตจากค่ายสิงห์มิวสิกแบบบังเอิญที่สนามบินจังหวัดขอนแก่น เท่านั้นเองต่ายก็ได้ถ่ายคู่พร้อมแคปชั่นโดนๆว่า นุกต่ายขอเป็นปายสักวันนะคะ พอได้ไหมเนาะติดแฮชแท็กนุกธนดล เจอกันที่สนามบินขอนแก่นน้องไปงานเรากลับบ้านค่ะ ด้านนุกโพสต์ยาวเหยียดเล่าวินาทีความประทับใจ เจอพี่ต่ายแทบเข่าอ่อน ณสนามบินขอนแก่น นุกออฟเตะนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆ ก็มี เอฟ ซี สองคนเดินมาขอถ่ายรูป คนหนึ่งไม่มีแมส คนหนึ่งปิดแมส เราก็ไม่เอะใจก็ถ่ายปกติ เขาก็ถามว่าเราไปงานไหนวันนี้เล่นไหน ก็ยังไม่คิดอะไร เพราะนุกถ่ายรูปกับพี่ เอฟ ซี นุกจะไม่ค่อยกล้ามองหน้า เอฟ ซี ที่สวยๆ เพราะกลัวดราม่า สุดท้ายเปิดแมสออก กลายเป็นพี่ต่ายอรทัย ผมนี่ขาอ่อนเลย ชอบพี่เขามาก จะดีใจเกินไปก็ไม่ได้ เพราะเขิน พี่ต่ายเป็นศิลปินระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้ แต่เดินมาถ่ายรูปกับนุก ซึ่งเป็นนักร้องโนเนมมากๆเลย ยอมใจและประทับใจในตัวศิลปินคนนี้มากๆเลยครับ เอฟ ซี ตลอดกาลพี่ต่ายอรทัยทำเอา เอฟ ซี ของทั้งต่ายและนุกแห่แชร์กดไลค์เม้นชื่นชมสุดยอดลูกทุ่งสาวอินดี้หนุ่มนี้ ยอดนิยมแห่งยุคที่เจอกันครั้งแรกแบบมืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียวครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีแล้วข่าวปนีจะมีข่าวดีๆจากวงการเพลงลูกทุ่งมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ